จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Youth with You Season สาม อี พี ที่ ยี่สิบ ซึ่งเป็น อี พี ที่ได้ประกาศเด็กฝึกที่จะเข้าสู่รอบ final จำนวนทั้งหมด ยี่สิบ คนด้วยกัน ซึ่งเดี๋ยวแอดมินขอประกาศลำดับตั้งแต่ลำดับที่ ยี่สิบ จนถึงลำดับแรกสุดเลยนะคะ อันดับที่ ยี่สิบ ค่ะเข้ามาอย่างเฉียดฉิวเลยสำหรับน้องหวังหนานจิ้นนะคะ เด็กฝึกหน้าตาดีหรือที่ทุกคนรู้จักในชื่อคริสเตียน ซึ่งน้องคนนี้เนี่ยเป็นบลิงคือด้วยนะคะทุกคน แถมคนที่เขาชื่นชอบมากที่สุดในวง Blackpink ก็คือเหล่าซือลิซ่าด้วยนั่นเองค่ะ ต่อมาลำดับที่ สิบเก้า นะคะ เด็กฝึกหน้าตาหล่อเหลามากความสามารถอีกคนหนึ่งที่หลังๆต้องบอกว่าออร่าเริ่มจับเขานะ นั่นก็คือน้องหยางห้าวหมิงค่ะ ลำดับที่ สิบแปด นะคะ น้องเหอเตอรุ่ย คนนี้ก็เป็นเด็กฝึกอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามอง เพราะว่าความสามารถของน้องเขาเนี่ยพัฒนาขึ้นเยอะ แถมหน้าตาก็ยังหล่อเหลาเอาการอีกด้วย ลำดับที่ สิบเจ็ด ค่ะ น้องสวีจือเว่ย พลังเสียงขั้นสุดโดดเด่นจน mentor สี่คนขอยอมรับ ในความสามารถในการร้องเพลงของน้องเขาจริงๆค่ะ ลำดับที่ สิบหก ค่ะ น้องนีโม่ หรือน้องสวีซินชือ แอดมินบอกตามตรงเลยนะคะว่ามาวันนี้เนี่ยน้องที่เคยอยู่คลาส N คนนี้ พัฒนาการของเขาเยอะมากจริงๆ ภายในระยะเวลาที่จำกัด ไม่ว่าจะเป็นการร้องแล้วก็การเต้นนะคะ เด็กฝึกคนนี้เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองค่ะ นอกจากหน้าตาน่ารักแล้วนะ ความสามารถก็ยังพัฒนาแบบก้าวกระโดดอีกต่างหาก ลำดับที่ สิบห้า ค่ะ น้องหลี่จิ้นหาว จากน้องขาสั่นในวันนั้นสู่การพัฒนามาไกลมากในวันนี้ ความตื่นเต้นความกังวลใดๆ ได้หายไปหมดแล้วแน่นอนค่ะ ลำดับที่ สิบสี่ นะคะ พี่เหลียงเซินค่ะทุกคน หนึ่งใน Favorite Guys นะคะของเราซีลิซ่าด้วย ต้องบอกเลยว่าพี่เหลียงแกอันดับตกมาเยอะมากๆจริงๆนะคะ แถมช่วงหลังๆ airtime ก็ค่อนข้างน้อย ก็เลยค่อนข้างกังวลนะคะว่าหากลำดับตกแบบนี้เนี่ย พี่เหลียงเขาน่าจะหลุดเดบิวต์นะคะ ไม่น่าจะได้เดบิวต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเชียร์พี่เหลียงเซินนะคะ มาช่วยกันโหวตให้พี่เหลียงเขาด้วยนะ ลำดับที่ สิบสาม ค่ะ น้องแจ็คกี้ค่ะ อันนี้แอดมินก็ไม่ค่อยรู้จักน้องเขานะคะ อาจจะเพราะยังไม่เตะตาแอดมินมั้ง แต่ว่าน้องเขาก็สามารถเข้ามาอยู่ในลำดับที่ สิบสาม ได้สำเร็จค่ะ ลำดับที่ สิบสอง ค่ะ อาจารย์หลิวจิ้น ยอดนักสู้อีกคนหนึ่งที่เหล่าซือน้อยลิซ่านับถือนะ ความสามารถไม่ต้องพูดถึงค่ะ ตอนนี้คิดอย่างเดียวแค่ว่าเก่งระดับอาจารย์ขนาดนี้เนี่ย แฟนๆจะช่วยกันโหวตให้เขาได้เดบิวต์หรือไม่อะยังไงก็ขอใจช่วยให้อาจารย์หลิวจิ้นได้เดบิวต์นะคะ ลำดับที่ สิบเอ็ด น้องตั้งเสี่ยวชือค่ะ ลำดับที่ สิบ น้องหยางหัวเซิน ลำดับที่ เก้า น้องแรปเปอร์ซูชีนะคะ ซึ่งสนิทกับพี่เหลียงแล้วก็โทนี่มากๆ ลำดับที่ แปด ค่ะ หนุ่มต้วนซิงซิง Favorite Guy ของเหล่าซือลิซ่าอีกคนหนึ่งนะคะ ร้องดีเต้นเก่งความสามารถครบ แถมยังชื่นชอบเหล่าซือลิซ่ามากๆด้วย ก็เลยไม่แปลกใจนะคะ ที่แฟนๆจะพยายามโหวตให้หนุ่มต้วนเขาได้เดบิวต์กันนะ ลำดับที่เจ็ดค่ะน้องซุนอี้หางค่ะ อันนี้บอกตามตรงว่าลำดับค่อนข้างตกมาเยอะพอสมควรนะคะสำหรับน้องซุนอี้หาง ถ้าจำไม่ผิดครั้งก่อนน่าจะลำดับสามมั้ง แต่ว่ามาคราวนี้มาอยู่ที่ลำดับเจ็ดนะคะ แต่ว่าความสามารถน้องเขาด้านเต้นเนี่ยก็เก่งมากไม่แพ้ใครเลยทีเดียวเชียว ลำดับที่หกค่ะ Cutie Boy ค่ะ หนุ่มน้อยหลิวกวนโยนั่นเองค่ะ แม้จะตัวไม่สูงเท่าเพื่อนๆ แต่แอดบอกเลยว่าคนนี้คือเล็กพริกขี้หนูนะ เพราะว่าเต้นเก่งมากเวอร์ แถมยังจำท่าเต้นได้ในระยะเวลาอันสั้นอีกด้วย ลำดับที่ห้าค่ะ น้องซุนอิงห้าวค่ะ เด็กฝึกหน้าสวยเต้นเก่งมากๆ ลายเต้นเป๊ะชัด เหล่าซือลิซ่าก็ชมอยู่บ่อยๆด้วยนะคะ ลำดับที่สี่ค่ะ หนุ่มแว่นถังจิวโจค่ะ ลำดับที่สามค่ะ หนุ่มน้อยอารมณ์ดีหัวเราะอร่อยแบบน้องเหลียนหัวเว่ยค่ะ แล้วก็ลำดับที่สองนะคะ หนุ่มหลัวอี้โจค่ะ โดยมาเท่ๆนิ่งๆดูสุขุม แล้วก็ความสามารถในการเต้นที่โดดเด่นไม่เป็นสองรองใคร ก็เลยทำให้แฟนๆกระหน่ำโหวตจนรักษาอันดับที่สองไว้ได้สำเร็จค่ะ แล้วก็ลำดับที่หนึ่งนะคะ ยังคงครองแชมป์ต่อเนื่องเลยสำหรับหนุ่มน้อยโทนี่ ที่นับวันแอดต้องบอกว่าความสามารถแล้วก็การรักษามาตรฐานในการแสดงของตัวเองเนี่ยก็ไม่เคยแผ่วไปเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าด้วยวัยเพียงแค่ สิบแปดสิบเก้า ปีนะ แต่น้องเขามาในรายการนี้แบบเต็มมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านร้อง ด้านเต้นทุก stage คือ perform ออกมาได้ดีจริงๆ ก็เลยทำให้แฟนๆโหวตกันแบบต่อเนื่องจนรักษาตำแหน่งที่หนึ่งเอาไว้ได้อย่างมั่นคงค่ะอ่ะและนี่ก็คือเด็กฝึกที่ได้เข้าสู่รอบ final นะคะ ส่วนคนที่ตกไปแล้วอย่างน้องคิงสตันแล้วก็เด็กฝึก วาย จี ที่จีนก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน ยังไงน้องเขายังได้แสดงใน stage collab กับเราซื้อทุกคนเลยนะ อ่ะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ค่ะเดี๋ยวแอดมินขอเอาข้อมูลมาฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ